ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว วิธีสังเกตมือถือโดนแฮ็ก 1. โทรศัพท์มือถือมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น หน้าจอเปลี่ยนเป็นสีดำหรือขึ้นตัวเลขแปลกๆ เครื่องรีเซ็ตตัวเองบ่อยๆ แบตเตอรี่หมดเร็วกว่าปกติ มีการส่งข้อมูลให้ผู้อื่นอัตโนมัติ เป็นต้น 2. มี pop-up หรือ screensaver แปลกๆ มักมีมัลแวร์จำนวนมากที่ส่งผ่านเว็บไซต์ หรือโซเชียลมีเดียผ่าน pop-up โฆษณา ซึ่งเมื่อคลิกแล้ว จะนำไปยังเว็บไซต์ที่ฝังมัลแวร์ที่ใช้หลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัว และข้อมูลการเงินของเจ้าของเครื่อง ดังนั้นห้ามกด pop-up ที่ผิดปกติหรือไม่เกี่ยวข้องไม่เคยใช้งานไม่รู้จักมาก่อน 3. โทรศัพท์มีอาการของระบบเครื่องช้าและเน็ตหมดเร็วผิดปกติ ยกเว้นโทรศัพท์รุ่นเก่าตกรุ่น ให้ลองทดสอบรีเซ็ตเครื่องเป็นค่าเดิมจากโรงงาน และยังมีอาการผิดปกติมีความเสี่ยงที่เครื่องจะถูกแฮ็กได้ 4. มีแอปพลิเคชันแปลกๆติดตั้งเองโดยไม่รู้ตัว หากมีแอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ดาวน์โหลดเอง ควรลบ หรือนำข้อมูลนั้นออกจากเครื่องทันที 5. เว็บการพนันเกมออนไลน์ส่งมายัง SMS หรือแชร์ผ่านอัลบั้มรูป ห้ามกดรับหรือยืนยันหรือตกลง ให้กดรายงานว่าเป็นสแปมหรือข้อความขยะทันที วิธีแก้ไข 1. ลบแอปพลิเคชันแปลกๆที่ไม่เคยดาวน์โหลด 2. แจ้งทุกคนที่เราบันทึกรายชื่อว่าอย่ากดลิงก์ใดๆที่ส่งไป 3. เปลี่ยน password แอปพลิเคชันธนาคาร 4. รีเซ็ตโทรศัพท์เป็นการตั้งค่าจากโรงงาน ขอบคุณข้อมูลจากกองบังคับการปราบปราม